สวัสดีครับพบกับช่องสวัสดีครับพบกับช่องพ่อเพียงยานุครับ วันนี้เราก็ จะไปมา ไหว้ ปู่ขันธจักรนะครับ ผม บ้านบ้านเป็ดครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับก็เป็นที่สักการะบูชาของ ชาวบ้านนะครับ ผมผมก็เคยมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สมหวัง ไปหลายอย่างอยู่ครับ ผม อันนี้ก็ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ว่าผมผมเชื่อนะครับ ผมศรัทธาครับ ผมมาบ้านเป็ดที่ใดผมจะแวะมาไหว้เพิ่นตลอดครับ เพราะผมเคยบนไว้แล้วผมสมหวัง ครับ อันนี้คือบริเวณนะครับเนาะบริเวณรอบๆ ครับ ครับ นี่เป็นศาลานะครับ แต่ก่อนผมมาบวชนี่ศาลานี่ยังบ่ได้สร้างนะครับ อันนี้ สร้างคือว่า ความศรัทธา ที่ชาวบ้านนี่แรงมากครับแรงกล้ามากเลยครับเพราะว่า ดูดูสร้างใหญ่มากครับ ประตูมันปิดไว้จบเจือนะครับ ผมเพราะว่า บ่ให้คนเข้าง่ายๆ อันนี้เป็นรอบนอกก็จะเป็นหนอง หนองเป็ดนะครับ ผม แต่ก่อนเป็นบึงกว้างนะครับเนาะ ก็ชาวบ้านขี่รถผ่านมาเพิ่นก็สิ กดแตรบีบแตรนะครับ ครับ ศาลปู่เจ้าขันธจักรนะครับ ผม ครับ ของชุมชนบ้านเป็ดนะครับ ครับผมก็จบคลิปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ